พ่อแม่พี่น้อง เขียวแฮง งามอีก เขียวบักคักๆ นี่ แตกขึ้นมานี่พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ออกดอกหลายแฮงพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ดอกเต็มหมดเลย หมากละขี้นกขึ้นมาเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้อง ข้อยเก็บไว้ในตู้เย็น ข้อยยังบ่ทันได้ลวก ว่าจะลวกแล้วก็จะตำแจ่วมะเขือว่ะ ยังบ่ทันได้ลวกปานนี้ มันแตกยอดขึ้นมางามงาม แตกยอดแบบนี้เดี๋ยวก็มีดอกขึ้นมาอีกละพ่อแม่พี่น้อง บ่ล่อมปอมแปม นี่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง หลายคัก เป็นลูกของเขาหมด ลูกหมากบวบหั้นนะ หมากบวบเหลี่ยม ลูกตัวนั้นก็ยาวแฮงแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทางใน เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งหน่วยทางใน ข้อยว่าจะปิดไปใส่อัน จะแกงเห็ดเลยเนาะ จะแกงเห็ด ตัวนี้ข้อยเอาไว้พันธุ์พ่อแม่พี่น้อง ใหญ่หลายแล้ว ตัวนี้ข้อยจะปิดไปใส่แกงเห็ด หรือว่าจะผัดใส่ไข่หั้นนะ ยาว ยาวแฮง <laughs> ถ้าปล่อยไว้กะข้อยขี้ย้านแก่ เดี๋ยวข้อยก็จะปิด เอ้า ว่าเริ่มอันเหี่ยว คือว่าเหี่ยวแบบนี้ล่ะ อย่าแหละ บ่ค่อยกิน เอาไว้พันธุ์ปลูกปีหน้าซะเนาะ มีแต่ดอกขึ้นมาแบบนี้เด้พ่อแม่พี่น้อง ลูกของเขาหั่น เดี๋ยวข้อยก็จะมาอันรดน้ำก่อน แห้งแล้วนี่ บ่มีน้ำแล้วนี่ ถ้าปลูกใส่กระถางแบบนี้ปล่อยให้แห้งบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าแห้งนี่ก็คือแบบเหี่ยวเลย ก็จะตายไปเลย นี่พ่อแม่พี่น้อง ข้อยจะได้จับขึ้นข้างก่อนนะ เด้ คิดว่าจะจับขึ้นมาอันกับ ให้ขึ้นมากับข้างพี้ นี่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู มีหมากบวบอยู่แจงพุ้นอีกบ่ พุ้นเด้พ่อแม่พี่น้อง ข้างหลังพุ้นนะ อันเด้ หลายคัก ทันได้กินหลายอยู่พ่อแม่พี่น้อง ได้กินหลายอยู่ ข้อยคิดว่าจะบ่ทันได้กิน ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ทันได้กินอยู่เนาะ ไปลูก ไปลูก ออกไป เบิ่งหั่นน่ะ ดำบ่ละมอแมมหั่นน่ะ เฮ็ดหยังหั่นน่ะ ฮะ ไป ออกไป ออกไป เบิ่ง ใบยังมาติดตูดนี่นะ เบิ่ง ออกไป ออกไป ไป ออกไป ออกไป เข้าบ้านพุ้น ไป ไปลูกไป ดำบ่ละมอมแมม <laughs> บ่ได้อาบน้ำให้ดนแล้วพ่อแม่พี่น้อง จะอาบมื้อใดก็ <laughs> เปลี่ยนมื้อไปเรื่อยๆ ไป ไป ขึ้นฉ่ายงามงามพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งขึ้นฉ่ายของข้อย แตกขึ้นมานี่หอมนะ หอมคัก ข้อยเด็ดใบมาหอมมันก็หอมคัก จะไปหาอันซื้อปลามาลวกจิ้มก่อน มาทำลวกจิ้ม บักหุ่งนี่งามงามพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย หาวิธีเฮ็ดให้โลดอันตายช่วงหน้าหนาวนี่ก่อน เบิ่งเบี้ยผัก งามคัก เบี้ยมะเขือนี่เป็นหยังคือว่าอันกลมโกโซะโกโซะอยู่ ขาดน้ำบ่ คือว่ารดน้ำอยู่ เบิ่งหั่นนะ ขาดน้ำได้นี่นะ นี่ ขาดน้ำคักๆ ก็คือว่าซุ่มอยู่ ขาดน้ำคักๆ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยจะรดน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ข้อยขอจบไปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย